สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ นี่คือเวทีสำหรับเทิดพระเกียรติ ทรงพระเจริญ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ เวทีกลางแจ้ง outdoor นะครับ บริเวณริมอ่างน้ำ มอ นี่คือบรรยากาศวันที่ สอง คือวันศุกร์นะครับ ห้า ธันวานี้จะตรงกับวันจันทร์นะครับ จะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรบริเวณรอบอ่างน้ำของ มอ แห่งนี้นะครับ ครับ บริเวณอ่างน้ำก็บรรยากาศกว้างขวางดีนะครับ แล้วคอยติดตามพบกันนะครับ วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์นะครับ พบกันวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม ร่วมทำความดีถวายแด่ในหลวงนะครับ สวัสดีครับ